สวัสดีครับพบกับธรรมะธรรมโมโง่กันอยู่ได้คนที่ มีความตั้งใจจะไม่เกิดนั่นแสดงว่าตั้งใจอย่างยิ่งที่จะ ปฏิบัติธรรม เพื่อให้ หลุดพ้นไม่ต้องเกิดอีกต่อไปในคำสอน ของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เราได้ยินกันมาสม่ำเสมอก็คือทางที่จะหลุดพ้นต้อง ศีลสมาธิปัญญาและมรรคมีองค์แปด นะครับเรา ฟังสิ่งเหล่านี้มา นานมาก แต่เชื่อไหมครับ ว่าร้อยละเก้าสิบ ไม่ได้เข้าใจหรือ จะเข้าใจคลาดเคลื่อน ว่าศีลสมาธิปัญญาและมรรคมีองค์แปดนั้นทำให้หลุดพ้นได้อย่างไรนะต้องถือศีลห้า เอ๊ะหรือถือศีลแปด หรือต้องถือศีลสิบ หรือถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อถ้าต้องถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเหมือนพระ ถือศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ก็ ไม่มีโอกาสหลุดพ้นเลยสิหรือ ศีล ห้าแปดสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด แท้จริงแล้วมันเป็นเพียง สมมุติ ที่ บัญญัติขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา เพราะ จริงๆแล้วมันเป็นสมมุติแน่นอนสมาธิก็แบบเดียวกัน นะเราก็ฟังสมาธิ แล้วเราก็คิดว่าต้อง เอ่อให้เงียบสงบ นะสมาธิ นิ่ง โอ้พอมีอะไรที่ทำให้เราไม่เกิดสมาธิมากระทบกระเทือนเราเราก็หงุดหงิด นะสมาธิต้องนิ่ง เงียบสงบ ฟังลึกต่อไปก็อยู่ในฌานโอ้โห ดำดิ่งลึกสงบ สมาธิแล้วไงล่ะมันลึกสงบ แล้วมันนำไปสู่ปัญญาได้อย่างไร นะเราก็ พูดกันอีกว่าเอ้ยปัญญา นะมันระเบิดขึ้น จากการนั่งสมาธิหรือหรือแท้จริงแล้ว มันจะเกิดความเข้าใจธรรมะมา อย่างเป็นลำดับลำดับลำดับจนไปถึงเข้าใจสุดท้าย ที่ ไม่มีข้อสงสัยใดๆซึ่ง เวลามันไปถึงจุดนั้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นที่เราเรียกว่าปัญญาในทางพระพุทธศาสนา ใน เรียกว่าประสบการณ์ในการปฏิบัติที่ผ่านมาผมก็ติดยึดกับถ้อยคำต่างๆที่สมมุติขึ้นมานะครับ แล้วพยายามศึกษาค้นคว้าอ่านหนังสือจนวันหนึ่งแล้วผมจะย้ำเรื่องนี้เสมอว่าไปเจอ คำสอนที่มีคุณค่า มากมายมหาศาล นะครับ คุณค่ามากมายมหาศาลที่ว่านั้นก็คือพระพุทธเจ้า ทำไม่ได้ สี่อย่างด้วยกัน หนึ่ง ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงกรรมของใครได้ สอง ไม่สามารถที่จะใช้ อำนาจจิตหรือคุณวิเศษ หรือฤทธิ์ วิชาใดๆที่พระพุทธเจ้ามี ทำให้ ผู้คนทั้งหลายบรรลุธรรมได้ พระองค์ท่านทำได้แต่เป็นครูสามก็คือพระองค์ท่านไม่สามารถที่จะสอนคนที่ไม่มีบุญต่อกัน ได้แล้วก็สี่ พระองค์ท่านไม่สามารถที่จะใช้ถ้อยคำ อักษรภาษา ซึ่งจริงๆคือสิ่งสมมุติมาแทนค่า สภาวะความเป็นจริง ตามธรรมชาติได้สี่ข้อนี้เลยครับทันทีที่ได้เห็นได้อ่านได้รู้มันวืบเข้ามาในใจความรู้สึกในตอนนั้นมันเข้าใจ ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือสมมุติซึ่งที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังอยู่เรื่อย เรื่องความหวานของน้ำตาลน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายความหวานของผลไม้ความหวานของน้ำผึ้ง มันไม่เหมือนที่เราเรียกความหวานอธิบายได้อธิบายไม่ได้ แต่เวลากินแต่ละอย่างมัน ลึก เข้าไปในจิตใจเรารู้ได้อีตรงนี้แหละครับ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่า คำสอนทั้งหลายที่สอนมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปแทนค่าสภาวะธรรมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ มันเป็นคำที่สมมุติขึ้นมาแทนค่าดังนั้นศีลสมาธิปัญญามันก็คือคำที่ขึ้นมาแทนค่ามรรคมีองค์แปดก็คือคำที่ขึ้นมาแทนค่า แล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไร ข้อเท็จจริง นะในการที่จะหลุดพ้นก็คือกระบวนการในการ วิวัฒนาการ ของจิต ที่ยกระดับ ขึ้นเรื่อยๆในความเข้าใจนี่ตรงนี้สำคัญเข้าใจอะไร ยกระดับความเข้าใจ เข้าใจอะไรก็คือการเข้าใจความจริง ว่าสรรพสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรที่มันเป็นความจริงเลยทุกอย่างมันล้วนอุบัติขึ้นตามธรรมชาติและมีชื่อมีภาษาไปเรียกมัน ด้วยการสมมุติรวมทั้งตัวเราเองด้วย อ่าอันนี้แหละครับคือความเข้าใจ ที่เราจะต้องเข้าใจความเข้าใจอันนี้แหละครับคือ ปัญญาโอ้ถ้าเรา ไม่เข้าใจอันนี้นะครับ เราก็จะเป็นไงเราก็จะไปทำบุญ เพื่อจะได้บุญเวลาเราไปทำบุญเพื่อจะได้บุญใครล่ะ จะได้บุญ ก็เราอะ เพราะเราไปทำ เพราะเราหวังจะได้บุญ ก็มันยังมีตัวเราถ้ายังมีตัวเราก็แสดงเรายังไม่เข้าใจ ว่าไอ้เราที่พูดที่คุยที่ทำอยู่เนี่ย มันเป็นเพียงสมมุติ ที่ถูกเรียกขึ้น นะความจริงแล้วมันคือสภาวะธรรมชาติอันหนึ่งที่ ก่อรูปก่อร่างขึ้น ตามกฎแห่งกรรมที่ จิตมาเกิด ภายใต้ความเป็นมนุษย์ หรือเป็นคน อันอื่นก็ไปเกิดเป็นสัตว์ ไปเกิดเป็นอะไรก็ตามแต่มันก็สมมุติ โลกของกฎแห่งกรรมที่วนเวียนอยู่ในภพภูมิทั้งหลายมันก็คือ สมมุติอันนี้แหละ ปัญญาแต่ปัญญานี้มันไม่ใช่แค่รู้ มันจะต้องหยั่ง ลงในใจ ที่การหยั่งลงในใจเนี่ยนะมันก็จะมีไป แต่ละลำดับลำดับลำดับแต่ละลำดับคืออะไรก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เออ เรา เกิดมาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์สอนก็ไม่ควรเบียดเบียนต่อกัน นะเพราะเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วอ่ะเวลามันเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นเราเรียกว่าพรหมวิหารสี่มันเกิด เกิดสภาวะธรรมที่เกิดความเมตตา แล้วมันจะเกิดกรุณา นะ แล้วพอเห็นคนอื่นได้ดี มุทิตาคือการ ยินดีไปเห็นไหมจิตมันจะปลอดโปร่งไปเรื่อยแล้วท้ายที่สุดนะครับอุเบกขาก็คือเวลามีอะไรกระทบเราเราก็เฉยๆเพราะไอ้สิ่งที่เข้ามากระทบมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเป็นไปตามกฎแห่งกรรมมันไม่มีอะไรจริง นะเพราะเดี๋ยวเราก็ตายไปแล้วอันนี้แหละครับปัญญาพอมันเกิดความรู้สึกแบบนี้มันจะพัฒนาไปเรื่อย นะพัฒนาไปเรื่อยๆมาจนถึง วันหนึ่ง เรามีความคิดว่าการเกิด เป็นมนุษย์หรือไม่ว่าเป็นอะไรเราสรุปเราเห็น เกิดมาต่อให้ร่ำรวยสบาย นะมีรถมีบ้านหลังใหญ่นะผมเนี่ยผ่านความลำบากยากจนลูกกำพร้านะพ่อแม่ไม่มียายเลี้ยงมาทุกคนก็มีทุกอย่างที่มนุษย์ทั้งหลายควรจะมีที่เขาเรียกว่าความสำเร็จแต่ผมไม่เคยเรียกมันอย่างนั้น เพราะ ข้อเท็จจริง ผมรู้ ผมตกผลึกว่ามันไม่มีอะไรจริงอะไรที่มันจะจริงก็คือสภาวะในจิตใจผม ต่างหากสภาวะจิตใจต่อให้คุณเสียงดัง ให้คุณวุ่นวาย ผมก็ไม่ไปวุ่นวายกับคุณ นะ ผมสงบเย็น ซึ่งแตกต่างสมัยก่อนตอนที่ผมโอ้ไปธุดงค์ไปนั่งสมาธินะในถ้ำนะบนยอดเขาภูพาน ระหว่างนั่งไหมโอ้ได้ยินเสียงเพลง หมอลำมาผมจะระหว่างนั่งก็ร้อนรุ่มไปก็ด่าว่ากูสาหนีมาปฏิบัติธรรมป่าลึกอันนี้มึงยังตามมาเป็นมารผจญกูอีกนั่นไปนั่นเลย แต่ในความเป็นจริงไม่หรอก เพราะเราไปติดกับปรุงแต่งกับสมมุติไงเพราะมันยังมีเราอยู่ไง แต่พอเรารู้ว่ามันไม่มีเสียงก็เสียง ไอ้ที่ บอกว่าเป็นกูก็นี่มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ จิตมันก็จะสงบเย็นแล้วมันจะเริ่มไม่กลัวตายไม่อยากจะเกิดนะมันจะต้องเกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เราเรียกว่าปัญญาในทางพุทธพอเกิดสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะจิตมันตกผลึกไปเรื่อยๆเห็นไหมจิตมันตกผลึกไปเรื่อยมันความสงบเย็นมันก็จะมาเรื่อยๆเรารู้แล้วเนี่ยเราจะเดิน ในธรรม อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงนะไม่ใช่เรื่องเป็นคนดีหรือไม่ดีนะในทางพุทธเนี่ยนะไม่ได้สอน นะว่าเราต้องดีหรือไม่ดีแท้จริงแล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือการบริหารจิตภาษาต่างๆมาสมมุติใช้ถ้อยคำศีลสมาธิปัญญานะธรรมข้อโน้นข้อนี้ทั้งสิ้นทั้งปวงก็นำพามาสู่การบริหารจิต ให้ปลอดโปร่งผ่องใสไม่ยึดติดและก็เข้าใจ ย้ำเลยเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรจริง ไอ้ที่ก่อรูปก่อร่างมามันเป็นไปตามสภาวะธรรมชาติ และเราก็ ไปสมมุติเรียกมัน นี่แหละครับ ปัญญา ใน ทาง พระพุทธศาสนาแต่ทำไมเราทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้ ก็เพราะจิตมันมีความวุ่นวายอยู่ตลอดเวลามันปรุงแต่งตลอดเวลาตามหูตาจมูกลิ้นกายใจ ที่มันมากระทบเรานะ ย้ำอีก มันกระทบเยอะ แต่ถ้าเรารู้ต่อไปอีกว่าจิตมันทำงานได้ทีละอย่างนะ ระหว่างมันทำเรื่องกระทบ ถ้าไม่มีเรื่องกระทบเราก็สงบ นั่นก็คือตอนที่เรามีสติเพราะความหมายฝึกสมาธิในทางพุทธคือการฝึกสติเอาล่ะตอนนี้มันมีสองอย่างแล้วระหว่างสติกับการปรุงแต่งถ้ามันมีสติอีกการปรุงแต่ง ก็ไม่เกิด นี่นี่วิธีปฏิบัติไม่ต้องติดกับถ้อยคำภาษานะไตรตรองแบบนี้ก็จะเห็นปัญญาที่จะเดินไปอีกนะไม่ใช่ปัญญาหลุดพ้นอันนี้ปัญญาที่จะเดินมาหลุดพ้นว่าอ๋อ ถ้าอย่างนั้น เราต้อง ทำให้ไม่คิด ตอนทำให้ไม่คิดเนี่ยนะพอคิดว่าทำให้ไม่คิดมันคือความคิดเลย ดังนั้น การทำให้ไม่คิดก็คือไม่ต้องทำอะไรดูลมหายใจ ดูลมหายใจรู้ทำอื่นรู้สึกตัวทั่วพร้อมอะไรก็ว่าไปก็ทำไปเพื่อจิตมันมาทำงานอีกด้านหนึ่งเพราะจิตมันมาทำงานอีกด้านมันก็ไม่มีโอกาสที่จะไปด้านปรุงแต่ง จิตมันก็มีคุณสมบัติต่อไปอีกคุณสมบัติที่ว่าก็คือ ความหมายที่พระเจ้าสอนให้บริหารจิตเนี่ยเพราะจิตเมื่อบริหารมันเรื่อยๆมันจะมีศักยภาพ คุ้นชินกับสิ่งที่ทำและยกระดับการทำไปเรื่อยๆนะพอเรารู้ตัวทั่วพร้อมไปเรื่อยๆจิตมันก็อยู่กับการรู้ตัวมีสติมันไม่ไปปรุงแต่งมันก็เกิดความชำนาญขึ้นความชำนาญนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจิตมันก็จะวางไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็จะมีโอกาสวางเออ ตกผลึกแล้ววะ นะ เราเป็นแค่สมมุติไม่มีอะไรจริง นะครับอันนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา ไม่ใช่ไม่เคารพพ่อแม่ครูอาจารย์นะผมยังเคารพพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปทุกผู้ทุก คน ทุกองค์นะครับ ทุกอนูของคำสอนล้วนมีประโยชน์มันต่อเนื่องเกาะเกี่ยวผูกโยงมานะครับจนเข้าใจอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาใครบอกอะไรอย่าเพิ่งปฏิเสธฟังไป ฟังไปแล้วก็ไตร่ตรองไปนะครับ เวลา ที่พระเจ้าสอนจะมีธรรมอยู่ข้อหนึ่งที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ นะ เราเรียกว่าอิทธิบาทสี่ทำอะไรฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา นะผมไม่ต้องไปแปลอีกแต่ต้องการจะบอกในข้อสุดท้ายว่ามิวิมังสานะซึ่งเป็นธรรมข้อแรกที่นำพาไปสู่ความสำเร็จ ก็คือการไตร่ตรอง การหลุดพ้น ในการตั้งมั่น นะก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เราจะไปก็ต้องใช้อิทธิบาทสี่เป็นตัวนำเพราะการไตร่ตรองการคิดไตร่ตรอง เป็นเรื่องสำคัญ นะ เราจะได้ยินว่าหยุดคิด ไอ้หยุดคิดที่ว่ามันคือหยุดคิดปรุงแต่ง เรื่องของกิเลสตัณหาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงแต่ความคิดไตร่ตรองในธรรมเนี่ยนะครับ ทำไปเรื่อยๆมองหาความจริงไปเรื่อยให้ตกผลึกไปเรื่อยๆเราเจริญในธรรมแล้วก็จะเดินหน้าไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแน่นอน อนุโมทนาครับ